สวัสดีครับ มาพบกับ Mercedes-Benz นะครับ E300 BlueTEC เป็นตัวดีเซลนะครับ บวกไฮบริด ปี 2014 ฮะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าคิดดีๆ ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฟรีดาวน์แล้วครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,800 ครับ 6 ปี หรือว่า 72 งวดนะครับ รถสวยบริบางเดิมครับ ไม่มีชนนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ รถออกศูนย์ BENZ THAILAND ฮะภายในสวยฮะพวงมาลัย multi cruise control จอกล้องถอย แอร์แบ็กรอบคัน ระบบเบรก ABS เซ็นเซอร์รอบคันนะหลังคาเป็น SUNROOF นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาล ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เบาะปรับไฟฟ้า memory วิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลัง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ รถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ มี book service ครบ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ